เอาเถอะทุกคนจับปลาเยอะแล้วพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ วันนี้จะพาไปตัดก๋งนะคะ ซึ่งจะบอกว่าช่วงนี้
ราคาก๋งก็คือดีมากวันนี้ลากพี่สาวไปด้วยนะคะ ไปลำบากพร้อมๆกันค่ะสูหลังปีใหม่แล้วหาเงินเที่ยวกันต่อนะคะ เพราะว่าคือเปิดต้นปีมามีงานเยอะมากนะคะ นี่แหละดอกก๋งเต้าข้าวค่ะ ราคากำลังมาคนเชื่อไหมว่าการทำก๋งอ่ะคือทำไปก็เพลินเหมือนกันนะคะ
ทุก
แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่ช่วงนี้จะไปทำก๋งนะคะ แนะนำให้แต่งตัวมิดชิดเลยนะคะ เพราะว่าคือใบของก๋งจะมีลักษณะที่คมนิดนึงค่ะกันบาดตัวเรานะคะ แล้วเนี่ยคือมาตัดไม่เยอะนะคะ ตัดแบบเอาไปตากแดดแล้วก็จะทำไม้กวาดกับไข่นิดๆหน่อยๆค่ะ ก็เลยแต่งตัวประมาณนี้แล้วก็ต้องการจะถ่ายคลิปวิถีชีวิตให้ดูค่ะ
ตัดไปสักพักหนึ่งก็พอแล้วค่ะ วันนี้ก็จะกลับกันแล้วนะคะ แต่ระหว่างกลับนั้นจะขอเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้ดูทุกคนวันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ
ได้เยอะตามต้องการแล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็จะกลับกันแล้วค่ะ เดินขึ้นไปค่ะทุกคนจะบอกว่าเดินจากบนถนนลงมาไกลอยู่นะคะ ระหว่างที่กลับนั้นก็ไปเจอว่าต้นไม้ไผ่ล้มมาทับต้นลิ้นจี่นะคะ ก็จะตัดทิ้งไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้ต้นลิ้นจี่ของเราใกล้ออกผลกันแล้วค่ะทุกคน หลังจากตัดเสร็จนั้นก็จะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ ยกไปกองกองไว้ขอให้แห้งค่ะแห้งแล้วก็นำไปเป็นฟืนก่อไฟได้นะคะ
แห้ง
ทุกคนช่วงนี้บนดอยยังหนาวอยู่ค่ะ ต้องการฟืนก็จะต้องเก็บไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ระหว่างนี้คือจะบอกว่าพี่สาวอยากทำขนมนะคะ ก็เลยพากันไปตัดใบตองค่ะทุกคนแล้วเป็นการตัดใบตองที่แบบนัดหมายกันมานะคะ
ไม่ได้
ก็เลยลืมถ่ายค่ะทุกคนแล้วจะบอกว่าตัดใบตองเสร็จอาจจะต้องเอามาฉีกแบบนี้นะคะฉีกแล้วก็วางเรียงให้สวยๆแล้วก็เป็นมัดๆกลับค่ะ
ฉีกใบตองไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนพอฉีกใบตองไปก็เพลินเหมือนกันนะคะแล้วก็มีเซลกับพี่สาวว่าลาออกจากงานมาทำขนมขายกันไหมแต่อันนี้คือเซลเล่นนะคะ ทุกคนหรืออาจจะทำจริงก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าใบตองแถวบ้านน่ะสวยมากค่ะ ช่วงนี้แบบหามาทำขนมอ่ะยิ่งทำให้เรามีกำลังใจทำขนมเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าใบตองอ่ะค่อนข้างที่จะสวยเลยแล้ว
คือตั้งใจเก็บใบตองเกินไปนะคะ จนทำขนมสุกแล้วลืมไปค่ะ ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะทุกคน วันนี้จะทำเป็นขนมเผือกนะคะ ทุกคนซึ่งเสียดายอ่ะแล้วก็ทำจนสุกแล้วนะคะเพิ่งนึกได้แต่มีคลิปเล็กๆน้อยๆอยู่ค่ะ พอทำใบตองเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็จะกลับบ้านค่ะทุกคนแล้วที่สำคัญอย่าลืมเอาก๋งไปตากแดดทิ้งไว้ด้วยนะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย